Collect bars ข้อนี้เราจะต้องทำการเก็บสะสมทองแท่งนะคะ การเก็บสะสมทองแท่งเนี่ยก็สามารถทำได้หลายวิธี เช่นการเปิดกล่องทอง การล่าค่าหัว หรือการรับ quest ง่ายๆจากพวก เอ็น พี ซี เหล่านี้นะคะ เวลาที่เราไปรับก็ดูว่าเราสามารถทำอันไหนได้ อย่างอันแรกที่ทรายกดรับนะคะ ก็คือการ drive a boat หรือว่าการไปขับเรือ เอ็น พี ซี character แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี quest ที่ให้ทำแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเจ้า character นั้นมันเป็นแนวไหนนะคะ พอรับ quest ได้แล้วใช่ไหมคะ ก็ไปทำอย่างของทรายเนี่ย มาลงที่เมือง Crazy Cliff แล้วก็น้องปลาบอกว่าให้ไปขับเรือทรายก็ไปขับเรือตรงที่อยู่ตรงหาดนะคะ จะเห็นว่าทรายหาทางลงมาที่หาดจริงๆออกทางปกติก็จะง่ายกว่า ก็มาตรงนี้มันจะมีเรืออยู่สองลำนะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กดออกมาก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า quest มันผ่านแล้ว แล้วก็ทองของทรายก็ขึ้น พอเสร็จอันนึงไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าอยากทำต่อก็ไปรับ quest ต่อได้เลย การที่เราไปรับ quest แล้ว แล้วก็เจ้า character ต่างๆนั้นนะมันตาย ไม่ว่าเราจะฆ่าหรือคนอื่นฆ่านะคะ ก็จะยังสามารถทำได้เช่นกันนะคะ แต่อย่างน้องปลานี่ไม่มี quest ล่าค่าหัวนะคะ ก็จะมี quest ง่ายๆแบบนี้ ใส่ไปรับ quest ใช้ฮาพูนกันใส่ศัตรูนะคะ ไปลองใส่น้องปลาไม่ได้ แต่ว่าไปใส่ศัตรูแบบนี้ได้ เห็นไหมคะ ที่เดียวผ่านเลย แม้ว่าน้องปลาจะตายไปแล้ว ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วยกัน support ทรายผ่านการซื้อสินค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop ได้เลย จากนั้นก็ดูที่ขวาล่างของจอนะคะ ตรง Support a Creator ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใส่ให้ใครเนี่ย มันจะขึ้นว่า None นะคะ กดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ จากนั้นก็กด Accept ค่ะ พอกด Accept แล้วนะคะ ทางด้านขวาล่างก็จะขึ้นโค้ดของทราย หรือว่าก่อนที่เพื่อนๆซื้อสินค้ามันก็จะบอกอีกครั้งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร เพื่อนๆซื้อของก็ได้ของทรายก็ได้ค่าขนมนิดหน่อยนะคะ